มาต่อกันเลยนะครับ ต่อมาในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ที่เราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปลองตั้งค่านะครับ ตอนนี้ข้อสอบเราก็ขอใช้ชุดเดิมนะครับ ที่เราได้แบ่งส่วนออกมาเป็นชุดที่ของป .1/1 ป .1/2 1/3 นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้มันจะมีเมนูหนึ่งสังเกตดูพอเราเลื่อนไปตัวนี้จะวิ่งตามตลอดเลยฮะเพราะเขาจะเป็นเมนูที่จะ อะไรครับ ควบคู่ในการสร้างแบบสอบถามนะครับ คราวนี้ผมจะสร้างแบบสอบถาม อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมติ๊กข้อที่ 5 แล้วผมกดบวกขึ้นมาใหม่ นะครับ อาจจะเป็นข้อที่ 6 นะครับ ในข้อที่ 6 เนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งคำถามรูปแบบอื่นบ้างก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราจะใส่ ตัวของตัว T นี่คืออะไรดูก่อนครับตัว T ปึ๊บตัว T เนี่ยเป็นคำอธิบายนะครับ หรืออะไรก็ได้เป็นหัวข้อย่อย อย่างเช่นข้อ 6 เนี่ยอาจจะกำชับเขานิดนึงว่า ข้อนะครับ ข้อสอบต่อไปนี้ ข้อสอบ ตั้งแต่ ข้อที่ 6 ถึง 8 จง ดูวิดีโอนะครับจงดูวิดีโอ แล้วตอบคำถามสมมตินะครับ นะครับข้อสอบตั้งแต่ข้อที่ 6 ถึง 8 ให้ดูวิดีโอแล้วตอบคำถามให้ดีกว่าจะตรงครับ มันดูแบบ ฟิกไปนิดนึงครับ ให้ดูวิดีโอแล้วตอบคำถามส่วนข้อนี้นะครับเราเป็นหัวข้อย่อยดูที่หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไร นี่ครับจะเป็นหัวข้อย่อยขึ้นมานะครับ คราวนี้เราลองเพิ่ม วิดีโอเข้าไป การเพิ่มวิดีโอก็ง่ายนะครับ นี่ไง วิดีโอเราต้องเอาวิดีโอจาก YouTube นะครับ YouTube มานะครับ ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าก็ต้องไปหา YouTube มาก่อน หรือเราค้นหาจากตัวนี้ก็ได้ หรือเราเปิดช่องของเราแล้วอัพขึ้นไปในช่อง Channel ก็ได้นะครับ เพราะอัพมาตรงๆเนี่ยมันจะกินพื้นที่นะครับ มันก็เลยผูกกับ YouTube ดังนั้น อาจารย์ที่จะต้องเอาวิดีโอขึ้นไปใน มาเป็นออกข้อสอบแนะนำไปโพสต์ใน Channel ของอาจารย์แล้วก็เป็นวิดีโอปิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะอาจจะสาธิตให้ดูนะครับคราวนี้ผมเอา YouTube ทั่วไปก่อนอย่างเช่นเอาเรื่องของ ตรังนะครับ จังหวัดตรังแล้วกันตรัง สมมตินะฮะตรัง แหล่งท่องเที่ยวเอาให้มันแบบใกล้เคียงหน่อยตรัง อันนี้หากันในตรงนี้เลยนะครับ หากันข้างใน สมมุติว่าโอเคเป็นอันนี้นะครับ เราก็กดเลือกนะครับ คลิกเลือกได้เลย เราก็ได้ YouTube มานะครับ ก็คือ อธิบายวิดีโอนี้ก็วิดีโออะไรครับ ก็คือ แหล่งท่องเที่ยว โอเคนะครับแล้วก็เราก็ตั้งข้อคำถามครับ แหล่ง ท่องเที่ยว ใด ที่ น่าสนใจ สมมตินะศูนย์นะ น่าสนใจก็ตอบว่า ผมขออนุญาตใส่เป็น1 2 3 4แล้วกันนะครับนี่เป็นสาธิตให้ดูนะครับอาจารย์สาธิตให้ดูก่อนนะครับโอเคคราวนี้ผมลองเทสดูดิ นะครับ ผมใส่หลอกๆไปกันแล้วกันนะครับใส่หลอกๆไปก่อน คราวนี้ลงมาดูครับ นี่แล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวให้เขาดู YouTube ก่อนนะครับดูวิดีโอก่อนแล้วก็ค่อยตอบคำถามอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งนะครับหรือดูวิดีโออะไรทั่วไปก็สามารถใส่ได้ เช่นเดียวกันครับ พอใส่วิดีโอได้มันก็ใส่ได้ครับใส่ภาพได้ด้วย นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายส่วนวิดีโอเพิ่มเติมนิดนึงครับสมมติเราจะ แก้ไขอะไรก็สามารถคลิกเข้าไปที่แก้ไขตรงนี้ได้นะครับ กึ่งกลางเปลี่ยนสมมติเราจะเปลี่ยนนะก็คลิกเข้าไปมันก็ไปที่เดิมตรง URL ความหมายคือว่าเราไปหา YouTube นะครับ ตรงที่เราต้องการก่อนนะครับ สมมติเราไปเจอ YouTube ช่องนี้มาตรงนี้โอเคเรา จะเอา YouTube เนี่ยมาทำเป็นแบบทดสอบสมมตินะครับแล้วก็ copy link ตรงนี้นะลิงก์ของ YouTube เนี่ยนะครับ มาแปะตรงช่องของ URL นั่นเองนะครับแล้วก็ จะมีตัวอย่างขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อาจารย์ก็คุณครูก็กดเลือกเลยนะครับ นี่วิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ ใส่ได้ทั้งค้นหาตรงนี้หรือเป็นลิงก์ URL นะครับแค่นั้นเองครับไม่ยาก ถ้าไม่ออกก็นำออกนะครับชิดซ้ายชิดขวากึ่งกลางผมก็เชียร์กึ่งกลางตลอดเลยครับมันจะได้ แพลตฟอร์มบางตัวมือถือบางรุ่นมันอาจจะไม่รองรับแต่พอใส่ตรงกลางมันจะไม่มีปัญหานะครับ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรในส่วนด้านขวาที่เหลือเรื่องของรูปเช่นเดียวกันครับในเรื่องของรูปทำเดียวกับภาพเลยครับเราเอารูปมาอะไรมาใส่เรียกดูนะครับสมมติผมเอารูปนี้มาใส่นะครับเป็นข้อคำถามเพิ่มเติม อาจจะใส่เป็นอีกข้อหนึ่ง ข้างล่างนะครับ จากภาพ ให้ เป็นคำถามเป็นคำ ให้ตอบ จากภาพให้ ตอบ ลงใน ข้อ ที่9ถึง10สมมตินะอย่างเช่นว่าเขาดูภาพนี้เสร็จให้ก็ตอบว่าช่อง1นี่คืออะไรช่อง2คืออะไรนะครับประมาณนี้ นะครับเราก็บอกข้อ9นะครับข้อ9คำตอบคือ 1 2ผมใส่มั่วๆก่อนนะครับ 3 4อย่าลืมเฉลยด้วยนะครับเมื่อกี้ข้อนี้เราก็ลืมเฉลยไปใช่ไหมถ้าเกิดจริงๆมันต้องเฉลยด้วยนะครับอย่างเช่นข้อนี้เราก็กดจำเป็น นะครับข้อนี้ก็ต้องจำเป็นด้วยนะครับอันนี้เราสาธิตกันดูนะครับก็กดเฉลยขึ้นมาแฟบใส่คะแนนให้เขาด้วยนะครับกี่คะแนนก็แล้วแต่ออกแบบได้เลยนะครับอย่างเช่นข้อ1ตอบว่า ข้อ2สมมตินะฮะอันนี้สาธิตแล้วกันแล้วก็กดเสร็จโอเคคราวนี้เราลองดูตัวอย่างดินะครับเป็นอย่างไรบ้าง ชื่อด้านใน นะครับป1/1ก่อนนะครับพอเราออกแบบอยู่ในชุดนั้น นี่ครับมาดูด้านล่างนี่เป็นวิดีโอนี่เป็นข้อคำถามที่เป็นแบบรูปภาพนั่นเองนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับไม่ยากใช่ไหมครับแทบจะเครื่องมือใช้เกือบหมดแล้วเนาะนะครับวิดีโอแบ่งส่วนนำเข้าเพิ่มคำถามนะครับ ก็หมดแล้ว การตอบ ไม่มีอะไรครับที่เหลือ การปรับแต่งเดี๋ยวผมค่อยทำทีมให้นะครับเป็นตัวอย่าง PowerPoint ในการปรับแต่ง ดูตรงนี้แล้วขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ